กลับเข้าสู่รายการ Music Impression นะครับ ช่วงนี้นะครับมาคุยกับอาผุสดีนะครับอาผุดครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องคุยเรื่องความหลังกันนิดหน่อยครับนะ
ได้เลยความหลังสิบหกปีอะไรแห่งความหลังหรือเปล่า
นะฮะ <laughs>
<laughs> แต่สามสิบห้าปีแห่งความหลังนะคะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าอย่างอย่าง Hot Peppers นี่สามสิบห้าปีแล้ว
สามสิบห้าปีครับนะโอ้โห
ค่ะ ปีนี้ครบสามสิบห้าปี
ครับ เพลงก็ยังเพราะอยู่ครับนะ
ก็ยังก็ดีใจนะคะเมื่อคราวที่แล้วก็ไปออกคอนเสิร์ตของ
ครับ
ของของพูดเลยนะ
อืมอืม
โฆษณาให้เขาด้วยแล้วกัน
ได้ครับได้เลย
คราวที่แล้วไปออกคอนเสิร์ตเป็นเป็น guest ให้กับวง Pink Panther ใช่ไหมคะ
อืม
ที่ศูนย์วัฒนธรรม
ครับ
โอ้โหแบบแบบพอเราพอเราขึ้นไปเนี่ยขึ้นลมรักมาใช่ไหมกระหึ่มขึ้นมาเลยแบบเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดทั้งเสียงปรบมือเนี่ยนะปรบมือเนี่ยโอ้โหแบบดังมากขนลุกเลยอ่ะแบบสั่นเลยขนาดเราอยู่บนเวทีแบบว่า
ฮะ ครับครับ ครับ
เราอยู่เวทีนี้มานานแล้วโหต้องเกือบห้าสิบปีแล้วอยู่
อืมครับ
อยู่เป็นอาชีพนักร้องแบบเรายังสั่นเลยแบบเสียงโอ้โหต้องบังคับเสียงน่าดูเลยแบบเสียงไม่ให้ไม่ให้สั่นอ่ะแบบมันโหตื่นตื่นเต้นดีใจแบบโอ้ตายแล้วเพลงของเรายังเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเหรออะไรเงี้ยแบบโอ้โหดีใจมาก
ครับครับ อืมครับ อืม
อืม
อยากให้คุณอาเล่าเรื่องความหลังครับอ่าตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่คุณอาเริ่มร้องเพลงเลย
ความหลังแบบไหน อ๋อ
เมื่อไหร่ครับอะไรเป็นแรงบันดาลใจคุณอามาร้องเพลง
อ๋อ อ๋อคือมันเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นในสายเลือดน่ะเป็นเป็นวิญญาณแล้วเวลานี้นะคะเสียงดนตรีอะไรเป็นวิญญาณเพราะว่าเอ่อพ่อก็เป็นศิลปิน
ครับ อืม ครับ
คือเป็นศิลปินกันทั้งบ้านเลยเป็นนักดนตรีกันทั้งบ้านพ่อสีไวโอลินใช่ไหมคะอยู่ดุริยางค์ทัพบก
ครับ ครับ อืม
แล้วก็พี่ชายก็เป็นเป็นมือเปียโนมือเบสมือกีตาร์แล้วก็เป็นนักร้อง
ครอบครัวดนตรีนะครับ
ครอบครัวดนตรีหมดเลยนะคะก็เลยแบบว่าตั้งแต่พูดง่ายตั้งแต่อยู่ในท้องก็ได้ยินเสียงเสียงดนตรีแล้วเพราะว่าพ่อเนี่ยพ่อก็จะจะสีไวโอลินทุกเช้าเลยตีห้าอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนกับมันก็ซึมซับไปโดยปริยายก็แบบเลือดศิลปินจริง
ครับ ครับ ครับครับ ครับ คุณคุณพ่อคุณอาคือรับราชการไหมครับ
ๆรับราชการ
อืมดุริยางค์ทหารบกครับ
ทัพบกดุริยางค์ทัพบกค่ะครูเมย์เอื้อเฟื้อ
อืมครับ
ค่ะแล้วก็เริ่มร้องเพลงตั้งคือพูดง่ายสายเลือดนะคะก็เริ่มร้องเพลงตั้งอายุสิบเจ็ด
ครับ อืม
สิบเจ็ดนะคะก็สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดน่ะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจบ
อืมครับ
เรียนพาณิชย์เรียนไปได้ปีเดียวก็พอระหว่างช่วงปิดเทอมเขาก็มีพรรคพวกกันเขาชวนไปเป็นไปออดิชั่นที่โรงโรงไนท์คลับ
ครับ ครับ ครับ
อเล็กซานดรา
อเล็กซานดรา
อเล็กซานดราตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสมัยก่อนเนี่ยค่ะตอนใกล้ๆกับโรงเรียนสตรีวิทย์สมัยนี้อะไรเงี้ย
ประชาธิปไตยครับครับ ครับครับครับ
นั่นน่ะก็ก็ไปออดิชั่นเขาก็เขาก็รับก็ก็เริ่มก็เลยเริ่มอุ้ยไม่เรียนแล้วเรียนพาณิชย์ตั้งสามปีจบออกมาแค่เงินเดือนเจ็ดร้อยบาทเอง
อืม อ๋อ
สมัยก่อนนู้นนานๆแล้วตั้งแต่สมัยสอง
ครับ สสมัยนั้น
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอ่ะ
เจ็ดร้อยบาทนี่แล้วทองเท่าไหร่ครับทองบาทเท่าไหร่ครับ
บาทละสี่ร้อย จำได้ว่าปักไปซื้อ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 เลื่อมปักนะซื้อเลื่อมปักกระโปรงเองอะไรเงี้ยพี่พี่สาวพี่พี่ลูกลูกพี่ลูกน้องกันเขาตัดเสื้อให้ก็ซื้อเลื่อมมาปักปักปักเองนี่เลื่อมหมด
<chuckles> ครับ
ตังก็หมดด้วย ก็มีทองไง
ครับ
มีทองบาทหนึ่งบอกเอาไปจำนำทีที่ตอนนั้นช่วงนั้นบาททองบาทละสี่ร้อยเองใช่ไหม
อืมครับ
ก็ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอ่ะกี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีละ
ก็อ่า
ตอนนี้ห้าสิบแปด
ก็สี่สิบสี่สิบเจ็ดปีครับ
สี่สิบเจ็ดปีนะนั่นแหละเริ่มร้องเพลงมาสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ครับอืมเพราะว่าตรงตรงตรงอเล็กซานดรานี่อ่าบริเวณแถวๆนั้นโอ้โหนักร้องดังๆสมัยก่อน
สมัยก่อนไนท์คลับมีมีอเล็กซานดรามีเอ่ออะไรนะ มูแลงลูชอ่าสีดาอยู่แถวนั้นหมดโลลิต้าสีดา
มูแรงรูทก็อยู่ตรง ล่างๆแถวนั้นครับ ครับ
มูแลงลูชอ่า อะไรหลายๆตรงนั้นเนี่ยเยอะเยอะเยอะมากๆไนท์คลับ
ครับ ครับก็คือไปเริ่มร้องเพลงที่นั่น
เริ่มร้องเพลงแห่งแรกคือที่อเล็กซานดรา
ครับ ครับอืมแล้วหลังจากนั้นนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ร้องไนท์คลับมาก็ไปอยู่อุดรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไปอุดรนี่ไปไปร้องเพลงเหรอครับ
ไปอุดรอยู่อุดรร้องเพลงปีปีอะไรอ่ะ ก็เนี่ยพอร้องเอเล็กซานดราแล้วก็ไปอยู่ไปอยู่อุดรนี่รู้สึกจะเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสองสองพันห้าร้อยสิบสามอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ค่ะก็อยู่อุดรสองปีแล้วก็เข้ามาร้องกาแล็กซี่ อยู่กาแล็กซี่อยู่หลายปีคืออยู่ที่ไหนอยู่นานมาก
อืม
ไนท์คลับที่ไหนก็อยู่นานมากสองปีสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจนก็ทำอะไรมาเรื่อยทำทุกอย่างเอ่อเธอเปิดร้านอาหารอยู่ตรงรัชดาเปิดร้านฮอตเปอร์สนะคะ
ครับ อ๋อครับครับตั้งแต่สมัยตรงปัจจุบันนี้มันเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมครับอ่า
ก็เปิด ตรงรัชดา ใช ตรงนั้นน่ะ ตอนนั้นร้านอยู่ตรงนั้นแต่นี้เขาเป็น
ผมจำได้ผมจำได้
ที่ parking parking
ผมผมว่าผมเคยไปเล่นแทนสมัยนั้นยังเด็กๆอยู่เลยครับ
ของ
มือเปียโนชื่อพี่หน่อยไหมครับ
อืม ใช่หน่อย
ใช่ไหมอ๋อผมเคยไปแทนโอ้นานมากครับ
อ๋อหน่อยตอนนั้นหน่อยหน่อยก็เล่น
นั้นผมยังเด็กๆอยู่เลยครับ
พี่จุเอ่อ หน่อยก็ไปเล่นเล่นที่นั่นเหมือนกันก็พี่
พี่หน่อยก็เล่นกีตาร์นะครับจริงๆเล่นกีตาร์นะ
ใช่ใช่แล้วก็เขาดิดอ่า
แต่เขาเล่นเปียโนได้ครับอืมอ่าครับครับ
ใช่เล่นเปียโนได้แล้วก็เขาเล่นตอนนั้นคีย์บอร์ด
ครับครับครับ
มีมีตอนแรกมีมีเปียโนก่อนเปียโนแล้วก็มาคีย์บอร์ดมาแล้วก็ปัดไปปัดมาพี่จุกเล่นอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี่พี่จุกดำจุกสุพจน์เหรอคะ
อ่าครับครับครับ อ๋อผมเคยไปแทนครับ แต่นานมากเลยครับตอนยังเด็กอยู่เลยครับ
นานมาแล้วใช่ เอ่อตอนนั้นเอ่อตอนที่เปิดนั้นสองพันห้าร้อยยี่ สิบเก้า
อืมครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เปิดร้านตรงนั้น
น่า ครับ
อยู่ตรงนั้นสิบกว่าปี เปิดร้านแล้วก็ก็หายไปทำทุกอย่างเปิดร้านนวดแผนโบราณ
อืม
ไปทำบริษัทไทยประกัน
อืมครับ
ชีวิตทำโอ้ทำสารพัด เอาดีไม่ได้สักทีแล้วก็ผลสุดท้ายล่าสุดเนี่ยก็ ไปอยู่อเมริกา
ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ไปอยู่อเมริกาสิบห้าปีละ
ครับ สิบห้าปีครับนะ
สิบห้าปีแต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้ก็กลับมากลับมาทุกปี
ครับ
กลับแล้วกลับทุกปี
อืมก็คือปีปีละครั้งกลับมาเยี่ยมเยี่ยมครอบครัวที่นี่เหรอครับ
ค่ะ ค่ะตอนนั้นตอนอาหารเขามาเยี่ยมเยี่ยมแม่กับครอบครัวที่นี่
ครับ
แล้วก็ กลับไปไปมาๆอย่างเงี้ยค่ะมาล่าสุดนี่ก็จะมี
ครับ แล้วแล้ว จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับคุณอาครับครับ
ใช่ ก็เลยต้อง
ก็มามาโปรโมทซะหน่อยนะ
ก็เลยต้องมาโปรโมทหน่อยนะคะคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
ครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านทราบนิดหนึ่งเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องคอนเสิร์ตกันเบรกหน้าครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอเบรกนี้ขอคุยกันเรื่องเรื่องเก่าๆต่ออีกนิดครับอาครับ
ได้ค่ะ เก่าโอเคได้เลยถามมาเลยค่ะ
ครับ <chuckles> แล้วแล้วค
<laughs> ถามมาได้เลุย
ณอาครับแล้ว The Hot Pepper Singer เนี่ยมารวมตัวกันยังไงครับ
อืมช่วงนั้นเอ่อ ช่วงนั้นช่วงนั้นร้องในคลับร้องในคลับใช่ไหมคะระหว่างนั้นน่ะคุณประจินเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่ซานิชาโต
ครับ
ซานิชาโตที่ตรงเกสร แล้วก็ก็มีนักร้องคือพี่ฝน
ครับ
คุณรุ่งพิรุณเนี่ยจะอยู่กับคุณประจินมาก่อนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็ร้องอยู่ในคลับเอ่ออยู่ในคลับในในในกรุงเทพอ่ะอยู่แกล็กซี่มั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็ ระหว่างนั้นเนี่ยก็ร้องเพลงโฆษณาเหมือนกันเพลงโฆษณาให้กับคุณเสกสรรคุณเสกสรรสอนอิมศาสตร์อะไรคือหลาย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 คนนะคะ
ครับ ครับ
ก็ไปร้องโฆษณาร้องเพลงเพลง โฆษณาหนังมั่งอะไรแล้วก็เพลงโฆษณาสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ร้องเราก็อยู่ในวงแวดวงของ ของการอัดแผ่นเสียง
ครับ
ใช่ไหมคะอยู่มาก่อนแล้ว แล้วเราก็ก็มีผลงานอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็มีช่วงหนึ่ง <coughs> คุณประจินเนี่ย เขาทำเพลงให้กับคุณอาฉลองภักดีวิจิตร
อืมครับ
สมัยโน้นเนี่ยคือก็แบบ โฆษณาภาพยนตร์เนี่ยหนังกระหึ่มมากรู้สึกถ้าจำไม่ผิดคือเรื่องทองอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เขาต้องการให้แบบ
ครับ
กระหึ่มเลยแบบ
อืม
ต้องมีนักร้องหลายๆคนน่ะ
ครับ
และซึ่งสมัยนั้นเนี่ย นักร้องที่จะอัดแผ่นเสียงเนี่ยอัดอัดอัดเสียงอัดอะไรเนี่ย ไม่ค่อยมีไงค่ะไม่ค่อยมีตัวมีมียากสมัยนั้นก็มีมีวชิราภรณ์สุขสวัสดิ์กลองทองทัศนพันธ์กลองกลองการสวัสดิพันธ์
อืม อืมครับ
ก็มีเอ่อมีผุด
ครับ
มีพี่ผุษดีเนี่ยแล้วก็คุณลุงพิรุณอะไรเนี่ยคือจะมีกลุ่มหนึ่งที่ที่อยู่ในในแวดวงของ
ครับ
อัดแผ่นเสียง
อืม
ก็เลยคุณประจินก็เลยตามมา เพราะเรารู้จักกับพี่ฝนอยู่แล้ว
อืม
รู้จักกับพี่ฝนอยู่แล้วก็เลยก็ตามตามกันมา
ครับ
ก็เริ่มจากตรงนั้น
อืม
ก็เริ่มร้องมามาเพลงประกอบภาพยนตร์แล้วก็ โฆษณาอะไรทุกอย่างอะไรเนี่ยก็เริ่มจากตรงนั้น
ครับ
แล้วพอมาช่วงเป็นของมาเพลงมา Hot Pepper Singers ก็คุณคุณสุรพลโทนวนิก
ครับ อืม
เขาก็คุยกับคุณประจีนว่าอยากจะทำชุดหนึ่งอยากจะทำเพลงเนี่ยอยากจะทำเพลงของเขาเอาเพลงของเขามาทำเนี่ย
อืม
ทีนี้เขาก็ถามถามความเห็นคุณประจีนว่า ทำยังไงดีเฉพาะช่วงนั้นเป็นศิลปินเดี่ยวหมดไง
อืม ครับ
ศิลปินเดี่ยวตอนนั้นช่วงช่วงที่ดังตอนนั้นก็มีดาวใจ พี่รุ่งฤดี พี่ธานินพี่เล็กธานินมีอะไรพวกนี้คือศิลปินเดี่ยวหมด
ครับครับ อืม
นี่อยากทำอะไรให้มันแปลกออกไป
อืม
คุณประจินเขาก็เลยแนะนำคุณคุณสุรพลว่าพี่น้อยว่า เออเราก็ทำแบบนี้เป็นดูเอตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยแบบประสานเสียงอะไรอย่างเงี้ย เออก็ดีเหมือนกัน ก็เลย ได้ตรงนั้นมาคุณประจินเขาก็เลย โอเคทำตรงนี้มาก็เป็นทีนี้ว่าก็จะตั้งชื่อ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 คณะอะไรดีก็เลยคือชื่อวงของพี่พี่จินเนี่ยคำว่า The Hot Pepper เนี่ย มันเป็นเป็นเพลง เพลงอัดแผ่นเสียงของคุณประจินเขาแต่งขึ้นมาแล้วก็ขาย ขายฝรั่ง
ครับ
เอ่อสมัยเขาไปเอ่อ ไปทัวร์กัน
ครับ
The Impossible
อืม ครับ
อ่ะไป ทัวร์ที่โน่นที่นี่สแกนดิเนเวียนอะไรอะไรก็ไปตรงนั้นไป เขาก็เสียดายชื่อชื่อชื่อ
อืม
The Hot Pepper
ครับ
เขาก็เลยมาตั้งชื่อวง The Hot Pepper
ครับ
ใช่ไหมก็สำหรับวงอัดเสียง backup ให้วงโน้นวงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลย ทีนี้มามีนักร้องเขาก็เลยเติม Singers ไปก็เป็น
อืม
The Hot Pepper Singers
อืมครับ
เนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้แล้วตอนพี่ที่พี่น้อยพี่น้อยอัดคุมอัดเนี่ยชุดแรกเนี่ยชุดลมรักเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็แบบพี่น้อยยังถามเลยบอกว่า จะดังไหมเนี่ยจะคือก็หวั่นใจหวั่นวิตกอะนะคะว่าอะไรเงี้ยว่า
อืม ครับ
รับรองคนร้องเนี่ย พี่เนี่ยร้องอภุตเนี่ยร้องร้องเพลงเนี่ยจะรู้ว่า เพลงเนี่ยจะดังหรือไม่ดังเราจะรู้ความรู้สึกของ
อืม ครับ
ได้ได้ความรู้สึกจริงๆว่า
อืม
พี่น้อยรับรองเลย รับรองดังระเบิด
อืม
ตอนนั้นที่อยู่ในห้องอัดแล้วก็เราก็พูดให้กำลังใจแกด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับ อืม
แล้วก็มาเรื่องมาตั้งชื่อชื่อจะเอาชื่อชุดอะไรดีอะไรก็ก็มีหลายเรื่องอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม นี่ก็เป็นที่มา
ก็ส่งค่ะ
ครับ เป็นที่มาของ The Hot Pepper Singer ครับผม
The Hot Pepper Singers ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังอยู่กับอาผุสดีอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณาสักครู่ครับ แล้วกลับมาพบกันครับ